อ่ะครับผมคลิปนี้ผมพามาถ่ายน้ำมันเครื่องแบบฉบับบ้านๆนะครับผมตอนนี้ตอนแรกก็จะใช้จะเป็นนี่นะครับผม LIQUI MOLY ตัวขวดแดงนะครับแล้วก็เฟืองท้ายเป็นของ Motul สองรอบนะครับแต่ใช้จริงๆก็ร้อยห้าสิบ ก็จะมีตัวนี้นะครับ อ่ะกลับด้าน สารเคลือบเครื่องนะครับของลิควิด แล้วก็จะมีเป็นปืนนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ เราจะใช้บล็อกสิบสองนะครับบล็อกเบอร์สิบสองในการขันออกนะ ต้องมีถาดด้วยนะครับผมถาดรองน้ำมันเครื่องนะเสร็จแล้วเราก็ยิงนะครับเราจะปรับเบอร์ไว้หนึ่ง นะครับผม เอาแค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ขันออกได้เลยครับ นี่นะครับ โห แช่ไว้ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดฝั่งนู้นดีกว่า รถดูดสดนะครับเปลี่ยนบ่อยๆก็ดีนะ แนะนำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลจะดีสุด สำหรับรถดูดสดนะครับ แล้วก็เอาผ้ามานะครับเดี๋ยวเราวันที่มีเราต้องใช้ผ้าเยอะอยู่ วางไว้นี่ก่อน เราไปดูน้ำมันเครื่องกันต่อครับ ตอนนี้หน้าไมล์ผมอยู่ที่ หน้าไมล์ oil นะครับ trip oil trip oil ตอนนี้ผมอยู่ที่เจ็ด เจ็ดร้อยตีไว้เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ทำการ reset ครับ ปึ๊บเสร็จ เมื่อกี้เจ็ดร้อยแปดสิบนะครับดูสภาพน้ำมันเครื่องนะ นี่ ดูนะ สกปรกไหมโคตรสกปรกเลยนะ เดี๋ยวให้ไปดูข้างนอกชัดๆนะครับ ส่วนในระหว่างที่เรารอน้ำมันเครื่องไหลออกหมดนะครับก็เรามาทำความสะอาดชุดนี้นะครับชุดเบ้า ฝาเติมนะครับความสะอาดให้มันเรียบร้อยเลย นี่ ดูนะครับดูของผมนะ ใสๆนะครับผมใช้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับบางร้านก็ไม่ค่อยทำ แต่น้อยนะครับส่วนมากเขาจะ เก็บให้มันใสอย่างนี้เลย นี่นะครับผมหลังจากที่เรา ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วครับเราจะใช้บล็อกนะครับยิงในการยิงเป็นบล็อกเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ แค่นี้พอ นะครับผมจะกดแช่นานเดี๋ยวมันจะมีปัญหา ต่อไปเราก็จะมาทำการถ่ายเฟืองท้ายต่อนะครับ อย่างแรกเราเปิดฝารอไปเลย นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ผมจะทำแบบละเอียดเลยนะ นี่ครับ แล้วก็ทำการเช็ดเบ้าฝาด้วยนะครับผมว่าสะอาดไหม ป่ะเดี๋ยวเราทำการขันกันนะครับ เป็นบล็อกเบอร์สิบสองเหมือนกันนะ แล้วก็จะปรับไว้ เล็กที่สุดนะครับ เอานะ อุ้ยลื่น ไปก่อนนะ ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับว่าบล็อกหัวมันเข้าไม่ถึงครับ เราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับ นี่ เขาเรียกว่าปากแหวนเหรอ นี่นะครับในการขัน งัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็เอามือหมุนออกมาเลยเลย ตั้งอันนี้ดีนะ โอ้ น้ำมันเฟืองท้ายลิควิดดูดูนะครับ ดูน้ำมันเฟืองท้ายลิควิด น็อตมันค่อนข้างยาวนะครับ เอาแล้วนะครับ นี่น้ำมันเฟืองท้ายลิควิดนะ ดูสีนะครับ ก็รถผมจะเปลี่ยนถ่ายทุก ประมาณไม่เกิน หนึ่งพัน โลนะ หลังจากเราทำการถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จนะครับ เราก็เอากลวยมาเสียบไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการเติมนี้ลงไปก่อน อ๋อมันหมุนฝาได้เดี๋ยวผมตัดไปแล้ว <laughs> ช่างมัน แล้วก็บีบลงไปเลยนะครับ นี่ครับดูสี บีบไปหมดเลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ จะทำการเติม น้ำมันเครื่องลงไปนะครับ อ่ะ ไม่ถนัดด้วยเมื่อกี้ เอาแล้วนะครับผมทำการเติม นี่นะครับให้มันช้าลงไป เติมหมดเลยนะครับลิตรหนึ่ง ก็หลังจากเราทำการเติมน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จนะครับ ก็สำหรับน้ำมันเฟืองท้ายก็ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บีบใส่ได้เลยนะครับ ส่วนอีก สามสิบมิลลิลิตร ที่เหลือเราก็ตวงใส่เพิ่มต่างหากเอานะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะทำการเช็คนะครับว่า นี่โอเคครับ ดู แจ่มแจ๋วเลย เต็มก้านนะครับ ก็รถผมเป็นรถลูกนะครับ ก็ต้องเติมเยอะหน่อย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหา เติมหนึ่งลิตรได้แหละ พูดแล้วพูดตรงๆ ก็เติมหนึ่งลิตร คือปกติเขาจะเติมกัน ศูนย์จุดเก้า เราก็เติมไปเลยครับหนึ่งลิตร เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็อย่าลืมรีหน้าไมล์กันด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทิปออยแจ้งเตือน โอเคครับ จบแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ เสียงเปลี่ยนเลยนะครับ ดูดสดนะครับ เสียงดูดสด จบแล้วครับผมคลิปนี้ครับสำหรับการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผม จบแค่นี้นะครับ